เพื่อน วันนี้ผมจะพามาดูรถเบนซ์นะครับ เป็นรถ demo นะครับ ของบริษัทเมโทรเบนซ์นะครับ ผมจะนำรถคันนี้ไปให้ลูกค้าได้ใช้บริการให้ลูกค้าได้ใช้นะครับ ระหว่างที่นำรถมา service กับศูนย์บริการเรานะครับ ทำรถของเขาซ่อม ผมก็จะเอารถคันนี้ไปให้ลูกค้าได้ใช้นะครับ เป็นรถรุ่น GLA 200 นะครับ ราคาประมาณ2ล้าน1นะครับ เป็นรถที่หรูหรามาก ราคาจับต้องได้นะครับ นี่ภายนอกตัวรถนะครับ เป็นสีบรอนซ์เทา เดี๋ยวลองเข้าไปดูภายในรถนะครับ ว่าจะหรูหราขนาดไหน นี่ครับ ที่ฝาประตูนะครับ ก็จะมีพวกปรับกระจกต่างๆครับ ปรับเบรกเอ้ยปรับเบาะนะครับ ปรับเบาะ ส่วนด้านในนะครับ ก็จะมี หน้าปัดจะเป็นจอ LED หมดเลยนะครับ หรูหรามากครับ นี่คือช่องเบรกนี่คือช่องแอร์นะครับ ดูครับ ท่านใดสนใจนะครับ ราคาประมาณ2ล้าน1นะครับ หรูหราครับข้างหลังใหญ่กว้างนะครับ เป็นรถกึ่งอเนกประสงค์นะครับ ระบบต่างๆนะครับ เยี่ยมยอดมากครับ วิธีสตาร์ทนะครับ ก็คือเหยียบเบรกไว้ก่อนนะครับ ปุ่ม push start จะอยู่ หลังไฟเลี้ยวนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ สตาร์ทเครื่องแล้วเครื่องเงียบนิ่งมากนะครับพวงมาลัย multifunction เพียบพร้อมหรูหราสุดๆครับคันนี้ ปรับเบาะไฟฟ้า อยู่ที่เดิมนะครับ ที่ปรับเบาะนะครับ นี่ถอยหลังนะครับ เดินหน้า นะครับหรูหราครับแอร์เย็นครับ สีเรืองแสงภายในรถหรูหราหมาเห่ามากครับ โอเคครับ ถ้าใครอยากรู้เรื่องเบนซ์รุ่นอื่นๆนะครับ inbox เข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำให้นะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมกด Subscribe แล้วกดติดตามผมด้วยนะครับ มือใหม่หัดถ่ายครับ ขอบคุณครับ